สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบพบกับช่อง เอส เอ็น อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่จะได้ทำกิจกรรม เอ่อ ความทรงจำ สิบ วันนะคะของ เอเมียแล้วก็เอดานะคะ ไหนๆเราก็แบบ แบบจะได้ทำกิจกรรมนี้แล้ว เราก็เลยแบบชิงซื้อตัวละคร เอเมียมาก่อนเลย แล้วก็ขออนุญาตอ่านเป็นข่าวลือของเอเมียไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราคิดว่าเราน่าจะยังไม่ได้ซื้อตัวเอดาหรอก เอดายังไม่เห็นมีให้ซื้อนะตอนนี้ ข่าวลือ หลังจากที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลบ้าได้สำเร็จ เอเมียก็กลายเป็นเงาตามตัวของไอดา เมื่อเทียบกับเศษความทรงจำอันเจ็บปวดเหล่านั้นแล้ว เขายินดีที่จะยอมรับการรักษาจากเอดามากกว่า ทั้งเชื่อฟังอย่างไม่มีเงื่อนไข ปกป้องพึ่งพาอาศัย นี่คือวิธีพิเศษในการอยู่ร่วมกับคนรักของเขา จั่วหัวมาซะแบบนี้เลยนะ โอเค เรามาดูอันนี้กันนะคะ ว่าเขาจะให้ทำอะไร ท่ามกลางแสงสลัวสลัว ฉันพบบางอย่างที่น่าแปลกใจในบ้านหลังนี้ กระเป๋าถือและประวัติการรักษาที่เก่าจนเหลือง และรูปของคนสองคนที่ใกล้จะจางหายไปแล้ว ดูเหมือนว่าพวกมันจะถูกใครบางคนทิ้งไว้ จนถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นมากมาย ฉันควรหาว่าจะสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของของสิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ โอเค ที่ประวัติการรักษานะคะ ประวัติการรักษานั้น เก่าจนเหลืองกรอบ ข้างในนี้มีบางสิ่งหนาๆซ่อนอยู่ ดูจากปก เจ้าของสมุดประวัติการรักษาเล่มนี้ชื่อว่าเอเมีย ต้องการเลือกประวัติการรักษาของเอเมียเป็นเส้นทางสำรวจของคุณหรือไม่ เมื่อเลือกตัวตนแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้ ลายตัวละครที่แตกต่างกันจะส่งผลต่อการลำดับเรื่องราว มาแบบนี้อีกแล้วเหรอ ขอคิดดูก่อนแล้วกัน กล่องของเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ด้านในบรรจุหนังสือทางการแพทย์ของใช้ต่างๆอีกเล็กน้อย และยังบันทึกยับยับอีกสองสามหน้า ต้องการเลือกกล่องของเก่าของไอด้าหรือไม่ เป็นเส้นทางสำรวจของคุณหรือไม่ เมื่อเลือกแล้ว ทุกคน เราเอาไหนดี คือ เราชอบ เอด้านะ แล้วเราก็ชอบเอเมียเหมือนกัน เอาไงดี เราเป็นคนถนัดซ้าย เราชอบสีดำด้วย เอาจริงๆประวัติการรักษาคือแบบว่าเป็นทางที่เราจะเลือกเลยนะ แต่กล่องของเก่ามันน่าจะเป็นของเอด้าที่แบบว่าเล่าอาการทั้งหมดของ ของตัวผู้ชายได้อะของเอเมียได้อะ เอาไงดี คือเราไม่รู้ว่าแบบอย่างสมมุติเราเลือกประวัติการรักษาไปประวัติการรักษามันจะแบบเล่าครอบคลุมไปถึงอีกฝ่ายหนึ่งด้วยหรือเปล่าหรือจะเล่าถึงตัวเอง ทุกคนคิดว่าเราควรเลือกอันไหนดี เอาจริงอะ ประวัติการรักษาคือคือเป็นที่เราชอบทุกอย่างเลยนะ ถ้าสมมุติเราจะเลือกอะไรสักอย่างอะ เราไม่ใช่คนชอบของใหญ่ๆ เราชอบของสีดำ และเราก็ ชอบอะไรที่มันแบบเป็นเกี่ยวกับมือซ้าย ศิลปะ อาวุธ อะไรพวกนั้น <laughs> ซึ่งประวัติการรักษามันตรงกับที่เราอยากได้ทุกอย่างเลย ขออนุญาตเชื่อตามสัญชาตญาณตัวเองนะ เอาวันนี้นะ โอเค เอมี่นะ ฉันรู้สึกว่าฉันถูกชะตากับเธอ เพราะฉะนั้นฉันจะเลือกเธอนะ มา ตรวจสอบได้ เลื่อนไปตามขอบเพื่อตัดเศษผ้า ผ้าบนคอเสื้อปักคำว่า สนามสู้สุนัข เอเมีย รางๆ เอเมีย ฉันตื่นแล้วเหรอ ฉันคือ เอเมีย ฉันอยู่ที่ไหน ฉันกำลังฝันเหรอ ห้องนี้ สังเกตดูรอบๆ เราควรเอาไหนดีอะ ห้องนี้ สุนัข เราไม่รู้ว่าคำว่าสุนัขคืออะไรอะหมายถึงว่าแบบเขาอาจจะเคยเป็นทหาร มาก่อนหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะคล้ายๆเอ่อทหารรับจ้างเลยนะ เราไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนคนอื่นไหมไง ถ้าเรารู้ว่าเขามีประวัติแบบเกี่ยวกับเพื่อนคนอื่นๆ เราจะเลือกคนอื่นๆ แต่อันนี้ขอเลือก สังเกตรอบๆแล้วกันนะ ผนังประตูเหล็กประวัติการรักษา มือนี้ที่ล็อกอยู่กับเตียงคนไข้ มีหมอเข้ามา ใช่หมอเหรอ โอ้ ฉันจำได้แล้ว ฉันเป็นคนบ้าที่อาศัยอยู่ที่นี่ ว้าว พบเจอ บันทึกที่สอง บันทึกวิจัย อ๋อ ค่อยตรวจสอบพรุ่งนี้ ขอดูหน่อยนะ ยังไม่ได้อยู่นะเวลากิจกรรม ยังไม่ได้ ว้าว ตัวเลือกของเรื่องราวแป๊บนึงตัวเลือกของเรื่องราวสอดคล้องกับการแนวโน้มทางอารมณ์ และความรู้สึกตามลำดับ แนวโน้มที่แตกต่างกันจะมีผลต่อตอนจบของเรื่อง เอาอีกแล้ว หาอะไรมาให้เราทำอีกแล้ว คือ อย่างที่ทุกคนรู้ว่า ตัว เอเมียเนี่ย คือ เขาเป็นคนบ้า ที่แบบว่า จากประวัติที่ที่ไปสืบมาคือเขาโดนทรมานแหละ เรารู้ว่าถ้าเราถ้าเราเลือกรูทนี้มันก็คงแบบ สุดโต่งเหมือนกันนะ แต่ก็เราเลือกไปแล้ว และเราก็รู้สึกไม่เสียใจด้วยตอนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่เสียใจเท่าไหร่ เขาบอกว่าพรุ่งนี้ตรวจสอบได้ ก่อนนะ ถ้าวันนี้เป็นเศษผ้า พรุ่งนี้เป็นบันทึกการวินิจฉัย วันที่สามเป็นโน้ตแผ่นหนึ่ง วันที่สี่เป็นคำอธิบายยา วันที่ห้าแผนการวินิจฉัย วันที่หกดอกไม้แห้ง วันที่เจ็ดยังไม่ได้ตรวจสอบ ดูสภาพห้องนะ คือดูเป็นสถานที่ที่นักโทษน่าจะอยู่แหละ แสงที่ส่องมามีแค่แสงจากแบบ แสงที่เล็ดลอดจากลูกกรงนั่น บรรยากาศดูเศร้าดีแฮะชอบ เอ่อ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปแล้วกับ สิบ วันสืบสวนของเอเมีย part แรกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอลองเล่นเกมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เขาจะแบบว่าให้ให้เล่าเรื่องต่อไหม ถ้าไม่ได้ให้เล่าเรื่องต่ออะไรนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน